สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับพบกับรายการทั่วไทยไปครับบิ๊กแอดแม่ผมชื่นใจชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวหครับงานบุญกุศลบาร,รมียิ่งใหญ่ขังสำคัญทีเดียวงานปริวาสกรรมงานปริวาสกรรมแม่นค,ครับตามภาพครับ วัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับวันเวลาตามนี้นะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับผมนําภาพมาให้ชมกันนะครับแบบจะจะ,จะชัดๆเลยครับบุญกุศลมากมายขอกราบอราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์กรมคูบาจาย์ครับ,าจจารรบนะครับทั่วประเทศเลยครับมาอยู่ปะอวุวาสสกรรมครับชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับและสำคัญมากๆนะครับสคืน6คืน9คืน10วันครับรนแล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติและเป็นมติของสงฆ์ทุกประการโอ้โหอันนี้ สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับผมมีศรัทธามากๆลาง,งานมาบวชสิบกว่าวันเพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบะการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับประสบะการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุมดีศรีวรารามสมุทรสาครอยู่ฝั่งโคเกตครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับโหนึกว่าฝนตกนึกว่าฝนตกครับผู้บ้บาผู้บ้บาปูบ้บาบูวาบูวาเสียงฟ้าบุมบบ่มบำมุ่มบวมุ่มบำนะครับเปิดโปกออกมาเปิดโปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหนไม่มีฝนนะครับไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลยแต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีกสองสามปกใกล้ๆนะั้น มุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับอันนี้สังเกตดูได้ตอนเช้ามาคุยกันนะครับนะครับก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับการอยู่ปริวัาสกรรมซึ่ง10วัน10คืนผมมีประสบะการณ์มากมายนะครับทุกคืนทุกวันนะครับก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสื่อประศาสนา ในครั้งต่อไปแต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอราธนานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับเป็นสิมคลแล้วกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของบุญปริวาสกรรมนั้นนอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกา่าให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้วยังเป็นการประพฤติปฏิบัตดดรรนะบิดูกรรมนะครับอูกรรมใช้นี่กรรมนะครับในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติอเนกนันต์นแต่ชาติทีเดียวครับเรียกว่าไายกรรมกันแบบเรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลสูงสุดและโอ้โหสิกรรมโอ้โหต้องบอกครับว่าผมได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้ว เรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ไปวาดของพระสงฆ์ครับแหมก็ขอญาตินำมาฝากนิดหนึ่งครับงานปริวาสกรรมนะครับวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับไปกราบอราตินานิมนต์ทุกท่านครับทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสีมงคลและกับอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสีมงคลแบบนี้ในการทั่วไทยไปเก็บแก๊สไม่พลาดนะมาฝากทุกท่าน,นครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษจริงๆไม่มีสริปต์ครับพูดจากใจออกมาครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณสุดๆและ สวัสดีครับ